อ้วนเซี่ยวลวงกงสุนจ้านออกมาจากป้อมอี้จิงโหลแล้วฆ่าทิ้ง มันเป็นการกระทำที่ต่ำช้าเกินกว่าจะรับได้เตียวเลี้ยวจึงตัดสินใจทรยศลิโป้และยอมจำนนต่อทัพโจโฉ
ท่านโจโฉ ข้าเตียวเลี้ยว นับจากนี้จะขอต่อสู้เพื่อกองทัพของท่านครับ
เมื่อข้าเปิดฉากรบกับอ้วนเสี้ยว เจ้าเองอาจจะต้องปะทะกับลิโป้ด้วยเช่นกัน เข้าใจหรือเปล่า
หากข้าต้องเผชิญหน้ากับแม่ทัพลิโป้ ในฐานะนักรบนั่นคือความปรารถนาสูงสุดของข้า
เตียวเลี้ยว จงเป็นหอกให้ข้าตีทัพอ้วนเสี้ยวให้แตกพ่าย
ท่านโจโฉ
หลังจากโจโฉยอมรับเตียวเลี้ยวเข้าเป็นพวกแล้วได้สั่งเคลื่อนทัพเข้าเผชิญหน้ากับทัพ100,000ของอ้วนเซี่ยวที่มายึดครองมิลิชา และศึกกัวต๋อก็เริ่มเปิดฉากขึ้น ด้วยผลงานของกวนอูที่ออกรบตามแผนของทัพโจโฉกับเตียวเลี้ยวที่ตามมาช่วยในภายหลัง ฐานแนวหน้าของทัพอ้วนเซี่ยวจึงถูกตีแตก ทัพโจโฉจึงฉวยโอกาสนี้ยกทัพข้ามแม่น้ำฮวงโหมุ่งหน้าสู่ค่ายของทัพอ้วนเซี่ยว SD กันดั้มสามก๊ก ตอนแตกหัก
เร็วเข้า จะไม่ถึงกัวต่อแล้ว
โอ้ เจ้าอ้วนเสี้ยวตัวแสบเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลย
วันนี้ไปกันถึงค่ายมันแล้ว บุกเลย ฆ่าอ้วนเซียวให้ได้
รอยพิฆาต ที่ว่าศูนย์สังหาร คลื่นกัมปนาท น้ำตกฟ้าคราม
จะปล่อยให้กวนอูกับเตียวเลี้ยวเอาหน้ากันอยู่แค่สองคนได้ไง
พวกเราสองพี่น้องแห่หัวมาแล้ว
เตียวเล็กสองผสาน พวกเรา ไรจุดบอด
ท่านโจโฉ กองทัพของเรากำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้ การจะตีค่ายของศัตรูให้แตกคงไม่ใช่เรื่องยาก
อย่าเพิ่งประมาท ในสนามรบสามารถพลิกผลแพ้ชนะได้ตลอดเวลา
ครับ ข้าทราบดี
ได้ยินว่าฉีสิวตายแล้วอย่างนั้นเหรอ
ท่านอย่าได้กังวลไปเลยใต้เท้าอ้วนเสี้ยวข้าเตียนห้องกุนซือของท่านจะทำให้ลมเปลี่ยนทิศพัดพวกมันกลับไปให้หมด
ไม่ไหวแล้วถอยทัพก่อนกลับไปตั้งหลักแล้วค่อยมาใหม่
หนีไปไหนตามมันไปแล้ว
เฮ้ย
รายงานครับ กองทัพฝ่ายเรา ถูกโจมตีจนถอยร่นไม่เป็นกระบวนแต่เพราะแม่ทัพลิโป้มาช่วยสถานการณ์จึงพลิก กองทัพบางส่วนของโจโฉเริ่มเสียกระบวนแล้วครับ
<laughs> สมไม่เตียนห้องข้าถูกใจแผนลมเปลี่ยนทิศของเจ้าจริงๆ
ครับ
อ๋อ กองทัพกลางถูกตีแตกกระเจิงเลย มีชายผู้หนึ่งกำลังบุกทะลวงฟันอย่างบ้าคลั่งอยู่ตรงนั้น มันคืออสูรร้าย
อสูรร้ายเหรอ ลิโป้เหรอ
มองเหล็กสลาตัน
เอากระจายเหินหาว
อย่าให้มันผ่านไปได้
ระบำ พายุผีเสื้อ
โจโฉ เตรียมตัวตายซะเถอะ
เฮ้ยเจ้าลิโป้ มันตีฝ่าผ่านแนวป้องกันสุดท้ายมาได้แล้ว ถึงเป็นแบบนี้มันมาถึงค่ายของเราแน่
เอาเลยพัดมันให้กระเจิงสายลมเอ๋ย
จัดการตัดเอาศีรษะของโจโฉมาให้ได้
โอ้ โจโฉ
อย่า ข้าไม่ท่านพาที่นี่ไปได้อย่างเด็ดขาด
เจ้าจะทำอะไรเตียวเลี้ยว
เตียวเลี้ยว
อะไร นี่มันหมายความว่ายังไง ข่ายของศัตรูอยู่แค่ตรงหน้าแต่ลิโป้กลับหยุดอยู่กับที่
มัวทำอะไรอยู่ลิปโป้
ไปอยู่กับโจโฉแล้วงั้น
อ้วนเสี้ยว ทำให้เกียรติของข้าต้องเสื่อมเสีย จะให้ข้าต่อสู้เพื่อคนต่ำช้าเลวทรามแบบนั้นข้าทำไม่ได้ แม่ทัพลิโป้ จนถึงตอนนี้ ท่านก็ยังทำงานให้กับอ้วนเสี้ยวอีกอย่างนั้นเหรอ
ข้าจะทำงานให้กับใครหน้าไหนมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ ขอแค่มีสนามรบให้ข้าอยู่แค่นั้นข้าก็พอใจแล้ว
ก็ได้ ข้ากับท่านเราคงร่วมต่อสู้มาด้วยกันในสนามรบไม่ได้อีกแล้ว
งั้นเหรอ งั้นก็ตายซะ เฮ้ย
เฮ้ย อย่า
เฮ้ย
เฮ้ย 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 อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
ย
อ่ะ เฮ้ยอ่ะ
น่าเบื่อ น่าเบื่ออะไรอย่างนี้
เฮ้ย
เงาพิฆาต ลมพายุคลั่ง
เฮ้ยหน่อย อ่ะ อ่ะ เฮ้ย
โอ้ รับท่าไม้ตายของข้าไปแล้วยังยืนได้อยู่อีกเหรอ <laughs> น่าสนุกเตียวเลี้ยว โอ้ จิตวิญญาณ เฮ้ย ย่า ย่า ย่า
เพียวเลี้ยว ใจของเจ้า ที่นึกถึงพวกพ้องอย่าให้มันสูญเปล่า
ก็ กวนอู
ขุนพลอาสาทัพโจโฉกวนอูอยู่ที่นี่แล้ว ข้าขอยื่นมือช่วยเหลือสหายของข้า
เจ้าจะสู้กับข้างั้น
รับมือ
เจ้าคิดว่าเจ้าชนะอสูรร้ายได้งั้นเหรอ
โอ้
เริ่มรบกันแล้วดีนะ
พวกเราก็ไปกันเถอะ ไปปราบอ้วนเสี้ยว ล้างแค้นกับท่านพี่กงซุนจ้านให้ได้ เฮ้ย
การสู้รบที่ดุเดือดในศึกกัวต่อที่จะชี้ชะตาอนาคตของเมริชากำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นในทุกขณะ ผู้ครองแผ่นฟ้าและผืนดิน SD กันดั้มสามก๊กตอนต่อไปผู้พิชิตที่ฟ้าเลือก